Good evening ค่ะทุกคน วันนี้เราก็ได้ที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ Triple B Sleep and Relax ฮัลโหลค่ะ ว่าไงคะ โอ๊ยหลับอยู่นะคะ เดี๋ยวเข้าไป reception กันดีกว่าค่ะ เป็นแนว loft นะคะ อุ้ยตกแต่งน่ารักมากเลยอะค่ะ เหมือนร้านกาแฟ ตัวนี้ก็จะเป็นราคาห้องนะคะ ก็ได้อยู่ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆ แล้วก็ลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนกันค่ะ โอ้ยบรรยากาศข้างนอกดี วันนี้จะหลับสบายแน่เลย อันนี้ตกแต่งแนว loft สวยค่ะอ่าเอ๊ะอันนี้จักรยานใครเนี่ย แขวนไว้สูงไปนะคะ อืม เดี๋ยวเข้าประตูต้องใช้คีย์การ์ดนะคะตัวนี้ อืม พลุงพลังนิดนึงต้องวางของก่อนอุ๊บอุ๊บโอ๊ย ไปกันเถอะค่ะ กว่าจะเข้ามาได้ ห้องของเราในชั้นหนึ่งนะคะ มองขวาทางตัน มองซ้ายดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ ห้องหนึ่งศูนย์สี่อยู่ไหนเอ่ยหนึ่งศูนย์สี่เจ๊เอ๋อยู่นี่เองอึ๊บของเยอะเปิดยากจริงๆ อืมวางของกันแล้วกัน เอียด oh my god วันนี้ฉันจะหลับสบายที่สุดในบรรดาหลาย ๆ คืนที่ผ่านมา เตียง king size นะคะ มีทีวี ผนัง มีโต๊ะทำงานค่ะ โอ้ยตายแล้วมีปลั๊กสามตาด้วยค่ะ โอ้ยดีจังเลยอ่าจ๊ะเอ๋ค่ะก็จะมีกาแฟให้ มีผ้าขนหนูสองผืนราวตากผ้า ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงเล็กๆน่ารักค่ะ อืม ห้องน้ำสะอาดสะอ้านน่ารักคิกูเอ๊ะ เอ๊ะ สวย <laughs> โอ้ย ประทับใจจะหลับสบายในราคา สี่ร้อยห้าสิบหก บาทเองค่ะ ตัวนี้ต้องจองผ่าน อโกด้า ด้วยนะคะ ถ้า walk in ก็ราคาตามนั้นเลยค่ะ